อิติภิสสภคังวาหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสสะทมสาระติสาเทวมนุานังพุทโธภควาติวกสังโฆวากโตภควตธัมโมสันิติกกาลิกอิหิปิโก โอปนนัิโกบจะตังเวทิต่ถาภูวินยูหินตีสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะซังโฆยุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะซังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะซังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะซังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอักขะปุริสาบุคละเอเสภะกวัโตัซาวกะซังโฆอาหุเนยโยปะหุเนยโยทักขิเนยโยอัญเชลีกะละนิโยอนุตตรังปุญญาขีตังโลกะสาติ กินนามิปียังมันังยะสังธาสังโกนังอุดปะสันติเซสิเนหังมาตาปิตาวะโกละหังปะพูตันจามหราชาตะวังมังปูตัดทุงโนทีปังกาเลเทวุสุปุสเสทิกินจิตเทวเยสักปัจะคังทัดสามิ่งกินเนวะตัดทัด ตาปิยังกันตังสาลิปุโตพระวันตุมีมีสันทิสิทธิลาภังชนะนเยมณีจินดาปิยังจะนังสัพพีชนะพระหูชนะปิยังมังมังสักตะวัพุทธัตนังอุสทังอุตมังวะลังอิตังทวบมมนุสานังพุทธตีชีนสุทินา นาชนตุปปาทวาปาทวาสัพพีทุกข้าวูปัสสัเมนตุเตสกตวาธรรมะตระนัอุตตังอุตมังวะรังปะริยาหูปะสะมะนังธรรมะเตเชีณาสุทินานาชนตุปปาทวาสัพเพพยาวูปัสสัเมนตุเตสกตวาสัมกตตะนัอุตตังอุตมังวะรังแอลหูนนยังปะหูนนยังสังกเตเชีณาสุทินา นาสันตุปาทวาสาพีโลคาบูปัสสะสุเมนตุเตมจิตติพิโสภะกวะระหันสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรนาสัมปันโนสุขตัวโลกะวิทูอนุตตะรูปุริสธรมมะชารลตีสาธาตีวัมนุสสานังพุทโภภะคะวัตีสวะฆะตัวภะกวะตตาธโมสันทิติโกะกาลิโกุหิปัสสิโกโอุปนันติกปัจจตังเวทิตาภูวินโยหิตย สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆรญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยญาติทังจตาริปุริสายุคานิอัตาปุริสาบุคคลาอินสัพภะวะโตสาวกสังโฆออหุนายโยปัหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกะเลนิโยอนุตตรังบุญญาเกิตังโลกัสสาบเพย กินนามานีปียังมันตังยะสังถาสังโกนังอุปะสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอสะหังปะโพตันตมหาราชาตะวังมังปุสสัตตุโนทิปังกาเลเทวะชุโปเซธิจินจิเทวะเยสะโกปัจจัยคังทัสมิงกินเนวะทัต ตาปิยังกันตาสาลิปุตโตว,วันตุเมจิตที่ลาพังชนะละเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสับเพีชนะพระหูชนะปิยังมามาสกตตวาพุทธะตะนังโอสพังอุตมังวะลงังที่ที่ตังเทวมนุษั์นังพุทธะตีเชนสูทินา น้าสันตุปัทตวาสัพเพทุกข้าวูปัสสุเมนตุเตสศกาตวาสังธรรมรัตนังอุสัังอุตมังวะลังปะติยาูปัสสปะสมนังธรรมะเตเชนะสุทินาน้าสันตุปัทตวาสัพเพปยาุปัสสุเมนตุเตสศกาตวาสังการตุนังอุสัังอุตมังวะลัง อาหูในยังปะหูในยังช่างกติเชน,น,นาสุทินานนัตสุปปัตถวาสัพพโลคบาูปาสะสุมเมนตุเตอิติปิโสภะกวาละคั้งจะมาสมุทวัวมีชาจารนาสัมปโนสุขตัวโลกะวิทู อนุตตรรูปุริสธรรมมาซาลติสัทธาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาตตีเจวคฆะตัโกตตาธรรโมสันทิติโกะกาลิโกะหิปัสสิโกโอปนาริโกปัจตังเวทิจตโพเบนโยหิเตียนสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆยีทิทังเจตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาบุคลาสามิจิ ยะธีทางยะตาลิปุริสายุคานิอัต่ปุริสาบุคลายเอสสะภควาตัวสะวะกสังโฆออหุไนโยปหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกะระนิโยอนุตัลังปุญญาเขตังโลกัสสาเตีนจินดามะนีปิยังมันตังยะสังธาสังโกนังอุปสันติสินีหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังปุตตุ โนทีบังกาลทีททวจุปโอนเสียที่กินกียทวยะเย,ะยะสักูปัจจะคังทัสมิกินนีวาตตาปิยังกันตังสาลิปุตัวพระวันตุเตตุเมสิทิลาพังช,ะชะน,นะชนาณเยมณีจินดาปิยังจะท่านังสับเพ,พะนาพระหูชะนะปิ ยังมามะสัคตะวาพุทธะตัณห์อุตสทางอุตมังวะลังหิตังทีวัมนุสสะนังพุทธเตเชนะสุตินานาสันตุปัตถวาสสพเพทุกข้าวุปะสะสุมินตุเตสัคตะวาธรรมะตัณห์อุตสทางอุตมังวะลังปะริยาหูปะสัตปะสะมานังธรรมเตเชนะสุตินานาสันตุปัตถวาปะสะ วาสพีพยาวุปะาสะเมนตุเตัก,กตตว,วาสังฆรัตนังโอสะทางอุตมังวะลังอาหุไนยยังปาหุไนยยังสังฆงคติชีนาสูทีนานาสันตุปาตตวาสัพีโลคาวุปะาสะเมนตุเต